พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ โอ้เสียงดังกว่ากันเยอะเลย กลัวไม่มัน
คนที่ปล่อยหลุดจอง น้ำตาแทบไหลอ่ะ
<laughs>
จะบอกให้
คุณปล่อยหลุดจองเองน้ำตาแทบไหลเลยเหรอ ปล่อยหลุดจอง2 รอบเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดู วันนี้ทำอะไรคะพี่อ้วน
เช็คนก
เช็คว่า
เช็คว่าตัวนี้ตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวไหนเอ่ย
ตัวนู้นแล้วก็ตัวนู้น
อ๋อ ก็คือเอารุ่นพี่ใช่ไหมคะ
ใช่
รุ่นพี่ตัวนี้คือหลุดจอง2 รอบแล้วนะทุกคนจนถอดป้ายออกไปแล้ว
ตัวนี้กำลังหัดเป็นนกหัดต่อนะครับ เดี๋ยวจะให้ขึ้นทำเนียบนกต่อให้ได้เลย
คึกเต็มที่
เล็บขาวนะ ลูกพี่โอ่ง
น่าจะ A อะไรนะ
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้แล้วว่า A อะไร
เราถอดแล้วเราก็จำไม่ได้แล้ว
ถอดป้ายไปแล้วไงทุกคน
เล็บขาวนะเล็บขาวขาว ก้อยแก้วข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งขาวสามเล็บ
หลุดจอง2 รอบอ่ะ ก็เลยว่าพี่อ้วนเอาฝึกทำนกต่อไปเลย เพราะว่าตอนนี้มันก็คาบลูกคาบดอกมันจะขวบหนึ่งแล้วไง
ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับเดี๋ยว คอยติดตามเขา
ตัวที่เช็คคือตัว
ก็น้องเขานั่นอีกแหละครับเป็นนกชุดหลังชุดนี้นะครับเป็นชุดหลังชุดนี้มีทั้งหมด2
ไหน จ้ะ
3 4 5มี7ตัว
ชุดนี้มี7ตัว
ชุดนี้มี7ตัวนะครับ
ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็เจ้าลิงหลอกเจ้า ตรงนู้นตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ ก็มีลูกพี่โอง
ค่ะ
มี ลูกคูอ่าง
จ้ะ
แล้วก็ลูกดิวตัน นะครับ
คือคลิปนั้นน่ะที่มีดราม่านิดหน่อยว่าเสียงใหญ่เก็บไว้เองคือตัวเนี้ยหลุดจอง
ผมไม่ได้เก็บไว้เอง
หลุดจอง
ผมขายก็ไม่มีใครซื้อ
ใช่ หลุดจองไป2รอบ
คือที่หลุดจองนะครับสาเหตุที่หลุดจองนะครับหลักๆเลยนะ
เบอร์ 12ป่ะ ใช่ไหม ใช่เบอร์12ไหม หนูไม่แน่ใจ
จำไม่ได้ คือสาเหตุที่หลุดจองหลักๆเลยคือค่าส่งไปภาคใต้
ใช่คนจองภาคใต้กับภาคเหนือ
นะครับ ค่าส่งคือเกิน800ไปแล้วแน่นอนนะครับค่าส่งจะแพงนะครับ
บางทีข้ามเกาะจำได้ว่าพี่เขาให้ข้ามเกาะหรือไงนี่เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยคือค่าส่งแพง
ประมาณนั้นค่าส่งมันแพง
เราก็ไม่ว่าครับก็คือถ้าเขาไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรหาดูใกล้ๆบ้านคุณก่อนนะครับแต่บางคน
ใช่ ใช่
เคยนะเคยมีตอนขายนกราคา500 ค่าส่งแพงกว่าค่านกเขาก็ซื้อ
อืม
คนจะซื้อยังไงเขาก็ซื้อเนอะโอเค
<laughs>
นะครับเดี๋ยวกำลังเช็คตัวนี้อยู่เพราะว่า
อ่ะ อ่ะตัวนี้เขาเชื่องกับหนูเขาเห็นหนูไม่ได้
อย่างนี้ จะอธิบายอย่างนี้ครับ จริงๆอะผมก็ไม่ได้มา ลบล้าง ความคิดเก่าๆของคนเราหรอก แต่เพียงแต่ว่าคุณต้องแบ่งออกนะครับ
จ้ะ
ระหว่างทฤษฎีกับปฏิบัติ
จ้ะ
นะครับ ทฤษฎีมีมาอย่างนี้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8 ไปเรื่อยๆกับปฏิบัติจริงอ่ะ
จ้ะ
มันเอามาควบคู่กันได้ แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ
จ้ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น นกตัวนี้
อืมอืมอืม
นะครับ อายุกรงก็ประมาณ5 เดือน
ตั้งแต่แรกเหรอ
5-6 เดือน
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วตอนนี้ก็
อายุจริงเลยแหละไม่ใช่อายุกง
อายุกรงไม่ใช่อายุกรง
อายุจริงอ่าอายุเขา
อายุเขา ก็จริงๆก็อายุกรงนั่นแหละเพราะว่าเราก็คัดขึ้นกรงเลย
ใช่ใช่
ก็ตะเกียบนะครับ ดูจากรูปร่างอ่ะดูรูปร่าง
แต่หนูถ่ายให้ดูใกล้
หน้าตา นะครับ
ๆเขาจะดิ้นดิ้นหน่อยค่ะเพราะว่าตอนแรกเขาอยู่ข้างบนนี้ค่ะแล้วตอนนี้เราย้ายลงมา
เมื่อก่อนเขาคูหนึ่ง เมื่อก่อนเขาคูเก่ง
จ้ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเดินผ่านเนี่ยเขาคูรับเลยนะ
จ้ะ
สอง ตะเกียบเขาถี่ยิบเลย
จ้ะ
ตะเกียบถี่ยิบเลยนะครับ แล้วก็ก้อยเขาก็โตแข้งขาก็ใหญ่
อืม อืม
เสียงก็ใหญ่ด้วย
อืม
คูเก่ง
อืม
นะครับเนี่ย ตอนนี้หลักทฤษฎีจะบอกว่าหลักทฤษฎีถ้ามีข้อประมาณนี้หลักทฤษฎีจะฟันธงเลย 90% เป็นตัวผู้
อ่า
หรืออาจจะเป็น 99% เป็นตัวผู้นกตัวนี้
อ่า แต่
แต่จริงๆแล้วนกตัวนี้เป็นตัวเมีย
เพราะ
ตอนนี้ผมให้เขาเป็นตัวเมีย 80%
เพราะ
เพราะว่าผมเอาไอ้ตัวนี้จดแล้วมันไซส์ขน
<laughs> อ๋อ
แล้ววันนั้นดีดนิ้วมันแบะให้
อ๋อค่ะ
นี่ไงชัดเจนเลยคือดีดนิ้วแล้วมันแบะให้
อ่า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 
แบะพร้อมผสม นั่นแหละคือตัวเมียบางคนบอกว่าโอ้ยนกไซส์ขนบางทีจดกันมันแพ้กันมันก็ไซส์ขน
เออ อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ถูกจดกันแพ้กันมันก็ไซส์ขน
อืม
นะครับแต่ไซส์ขนไม่จำเป็นต้องแบะให้
อืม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 
แบะให้เป็นอาการของตัวเมีย
อืม
โอเคโอเคนะคะ
อืม <laughs> แล้วตัวนี้ล่ะเปลี่ยนเป้าหมาย ตัวนี้ล่ะเมื่อกี้ขันดีจังเลย
นี่เป็นลูกตัวสุดท้ายของพี่หลิวกิวกิ้วก่อนที่จะเสียชีวิตจากแมวเข้าล้าว
อ๋อพ่อเขาเพิ่งตาย
นี่คือลูกชายเขา ตอนนี้ก็สถานะนกฝึก
น้องโอเคนี่
ใช่แล้วนี่น้องโอเคแต่ตัวใหญ่กว่าโอเค
น้องของเจ้าโอเค
แต่ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้คือตั้งใจเก็บนะคะเพราะว่าเขาเป็นลูกตัวสุดท้ายแล้ว เขาให้ลูกน้อยมาก
ตัวสุดท้ายที่เสียง สไตล์การ ลีลาการเล่นเหมือนพ่อแต่เสียงจะใหญ่กว่าพ่อ
อืมอืมอืม อืมคือไม่เก็บไม่ได้พ่อเขาตายไปแล้วทุกคนอืม
ใช่ครับพ่อเขาตายไปแล้วก็จะได้ลูกเขามาแค่ไม่กี่ตัวเอง 2-3 ตัว
สามประมาณสามตัวเพราะเขาให้ลูกน้อยมาก
ก็นี่ครับตัวนี้ครับเร็ว เร็ว นี่ยังไงพ่อใส่เดี๋ยวใส่ขนเร็ว นี่ดูเชิงดูเชิงแบะเลยลูกแน่แน่แน่นะทำท่าจะแบะให้เห็นไหม
อืมอืมอืม
นะ เร็ว
ไม่มีการคูแต่เชื่องทุกคนตัวเนี้ย
เร็ว เร็ว นี่ก็อีกตัว
ไม่ขัน
นี่อีกตัวครับเนี่ยสายขน
ใส่ขน
ก็สายขนมันมีหลายกรณีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ
อืม
อันนี้อย่าดราม่ากันนะผมไม่ได้มาอวดรู้แต่เพียงแต่ว่าจะมาบอกว่าทฤษฎีกับปฏิบัติ บางทีทฤษฎีอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้ทั้ง 100% แต่เราต้องเอาปฏิบัติอ่ะ
อืม อืม
เอามาควบคู่กันด้วยนะครับ
อืม
ก็นี่ก็คาดว่าเป็นตัวเมีย 80% ผมไม่ได้การันตีว่า
อืม
100% เพราะบางทีเผื่อเหลือเผื่อขาดยกตัวอย่างอย่างเช่น
อืมอืมอืม
พี่ยักษ์กับพี่ใหญ่ พี่ยักษ์กับพี่ใหญ่ตัวใหญ่ใครที่ติดตามมาตอนแรกจะรู้เลยผมเองผมก็คิดว่าเขาอะทั้งคู่อะเป็นตัวผู้ทั้งคู่
อืม ใช่
ผูกขาไว้ทั้งคู่
ใช่
นะครับคู่เก่งขันเก่ง
อืม
แล้วก็ผลสุดท้ายเขาก็ออกไข่ถึง
ทั้งคู่
รู้ว่าเขาเป็นตัวเมีย
ใช่ทั้งคู่ออกไข่ทั้งคู่
เห็นไหม มันก็ดูไม่ได้หรอกก็เหมือนกรณีอย่างเช่นถูกต้องไหม
ของเราอะ จะพูดง่ายๆที่พี่อ้วนพูดได้หลายๆรอบคือพี่อ้วนบอกว่าไข่ชัวร์สุด
ใช่ครับไข่ชัวร์สุดครับจริงๆแล้วผมถึงการันตีแค่
ใช่
80% อีก 20% ก็ เอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ
ถ้าซื้อนกจากเราไปในราคานกตัวเมียแต่ดันเป็นนกตัวผู้ก็โอเคโชคดีไปเพราะว่าเราจะขายตัวเมียถูกกว่าตัวผู้
ผมยังเคยซื้อนกต่อตัวผู้มาแต่มันกลายเป็นตัวเมียเลย
แต่มันตัวเมียเออ
อย่างอึ่งอ่างตอนนี้อึ่งอ่างนะครับเล่นดีมากแต่เขาเสียงใหญ่เขาจะ
บ่อยไป
เสียงเขาจะเป็นเหมือนลูกติดทางลูกครึ่งนิดนึง
อืม
นะครับเราก็เลยเข้าผสมตอนนี้กำลังจดเข้าผสมกับคู่อ่างอยู่
อืม
นะครับก็
หนูอยากให้ฟังเสียงจังพี่อ้วนเดินออกมาเผื่อเขาจะขันกัน
ฟังเสียงใครอะ
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูนะคะตอนเวลาเขาร้องนะคะทั้งสองตัวเลยอยากให้ฟังเสียงว่าเนี่ยรุ่นพี่เป็นนกเพาะของเราเองนะคะทั้งคู่เลยรุ่นพี่เสียงประมาณไหนนะคะเผื่อท่านสนใจซื้อรุ่นน้องไปจะได้รู้นะคะ
ลูก
โอ้เสียงดังกว่ากันเยอะเลย กูกันยับเลย พอแล้ว ให้ดูเป็นน้ำจิ้ม เดี๋ยวเขาถามซื้อพี่อ้วน กลัวไม่มันพอนะคะ เอาจดกันเอง กลัวไม่มัน
คนที่ปล่อยหลุดจอง น้ำตาแทบไหลอ่ะ
<laughs>
จะบอกให้
คุณปล่อยหลุดจองเองน้ำตาแทบไหลเลยเหรอ ปล่อยหลุดจอง2 รอบเลยนะคะทุกคน
ก็ช่วยไม่ได้นะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็ เราขายได้พะเนียดอย่างเดียวนะครับ
นั่นน่ะ
เอาจริงๆ คือ มัน เป็นนกฝึกแล้ว
ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่องเราด้วยนะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ ถ่ายนกค่ะไม่ได้ถ่ายพี่อ้วนค่ะ
เดินผ่านมันจะ
เริ่มขันแล้วนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ นั่นแน่
เนี่ย
ถี่ด้วยนะ
หูใส่เลยเร็ว เร็ว หูเลยเร็วเร็ว เร็ว มา เร็วหูเร็ว เร็ว
เด็กๆกำลังคึกนะคะทุกคนข้างในบ้านก็เสียงยังดังเลยค่ะ ข้างนอกบ้านก็เริ่มหัดขันนะคะ นกที่พี่อ้วนจับขึ้นมาใหม่ก็เริ่มหัดขันนะคะทุกคน
ไม่ได้อะดูดิดูดู เอาเร็ว เร็ว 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 เร็ว
เดี๋ยวพอให้เขาเต็มเสียงก่อนนะคะ ถ่ายแค่นี้ก็พอจะได้รู้ เพราะว่าตัวนี้พี่อ้วนเพิ่งคัดขึ้นกรงมานะคะทุกคน บรรยากาศยามเย็นนะคะ หน้าบ้านพี่อ้วน
ลูก
อันแน่ลูกสาวเรียกแล้ว
ไหน
สรุปลูกสาวหรือลูกชาย
ก็ยังไม่ทราบยังไม่แน่ใจ
ยังไม่ทราบได้ นะคะ บรรยากาศยามเย็นอากาศบ้านเราดีนะคะทุกคนนกก็เลยสุขภาพดี <laughs> เกี่ยวปะวะ ไม่เกี่ยว <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะทุกคน เนี่ยทะเลาะกันทุกวันเพราะว่าหนูเดินเข้าบ้านเขาดิ้น ตัวเนี้ยดิ้นทุกวัน ดิ้นกรงจะแตกไม่รู้ไม่ชอบหนูตรงไหน
เอาปากกามาวง
สงสัยจะทุกตรงกันดูแล้วอะ
เนาะ เนาะ
ถ้าแม่เดินเข้าใกล้ล่ะ
ก็จะกลัวๆหน่อย
ตั้งท่าแล้ว ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมช่องเรานะคะ bye bye ค่ะทุกคน bye bye ค่ะ
ครับ
bye bye
อ๋อนึกว่าขาสีเขียวพ่อ
จะมืดแล้ว ได้ยินนกในกรงรวมตัวเอง ลูกนกขันอีก
ตัด เนี่ยตัดขึ้นมาจะหมดแล้ว
ก็ไปยืนดูอีกว่าตัวไหนนะคะ ขัน นะคะ หนูก็จะมืดแล้ว หนูก็ยังนั่งปลูกผักอยู่เลยค่ะทุกคน นะคะ
เราก็มีไม้ด่างด้วย
นี่ เรามีไม้ด่างด้วย
ตามกระแสครับ
นี่ตามกระแสนะคะ กล้วยไม้เราก็มีผักเราก็มีกินนะคะทุกคน
นี่
บวบเราก็ยังมีกินเลยทุกคน
ปลูกเองกินเองครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็น
กระเจี๊ยบก็มีนุ่น
อะไรนะ
นุ่นพี่อ้วนกระเจี๊ยบเห็นปะน่ะ
มีกระเจี๊ยบนะครับ โหระพาแมงลักเรามีหมดเลยนะครับนี่ โหระพาแมงลักกะเพรามีครบแล้วครับนี่แคเตี้ยครับเตี้ยมากครับนี่ดอกเต็มต้นเลยโอ้เยอะแยะพริกเพิกเราก็มีหมด
<laughs> ผักปังก็ยังมีมีทุกอย่างจริงๆทุกคน
ใช่ นี่ครับ
นี่ไม้ดอกไม้ประดับก็มี
ผักสวนครัวหรือว่ากินได้ครับนี่นี่ครับดูแคเราเตี้ยมากครับนี่
เรายังไม่ได้ปลูกไง
โอ้รากลงดินแล้ว
รากลงดินละ ทำไงอะทีบัตรทีนะ
ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อน
นี่ หนูปลูกไว้เต็มเลย
ผักสวนครัว เรามีทั้งไม้สวยงาม
แล้วไม้กินได้
ไม้กินได้ครับไม้พางพะเนียดเราก็มี <laughs> เรามีไม้ด่างเราก็มีครับตามกระแสนี่ไม้ด่าง
<laughs>
อันนี้ไม้พางพะเนียดครับ
นู่นข้างหลังยาวไปยันหลังบ้านก็ไม้พางพะเนียด
ก็ไม้พางพะเนียดครับใช้พางพะเนียดได้
โอเคค่ะทุกคนบรรยากาศดีนะคะ ชีวิตแจ่มใส ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไม่ต้องซีเรียส
อย่าไปซีเรียสกับชีวิตครับชีวิตมันต้องเดินต่อไปครับ โอเคครับ
โอเค หนูปลูกผักก่อน เดี๋ยวไม่เสร็จ
โอเคบ๊ายบายเยี่ยมทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเรานะคะ
ใช่ครับแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งงุ้งงิงงุ้งงิงคุกคิคุกคิด้วยนะครับ
ใช่หรือวะ
ใช่ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย
<laughs> บายบายค่ะ ปิดอีกแล้ว ปิดหลายรอบแล้วเนี่ย
ปิดของปิดของปิดของปิด อ้าวนี่ไงปิดปิดคลิปนี้ซูมมาซูมมาซูมซูมซูม
<laughs> ซูมอีกเหรอ?
นั่นน่ะ
ยังไม่มีชื่อครับช่วยตั้งชื่อให้หน่อย ลูกเจ้าหลิวกิ่วกิ้วครับ ชื่อ
พ่อดูชื่อพ่อ <laughs> ดูชื่อพ่อซะก่อน
พ่อเป็นหลิวเฟือง
เออ
นะครับ
แม่
แม่หนึ่งกุก
เออ
นะครับ
ตอนนี้ลูกคือ
หนึ่งกุก
หนึ่งกุก
เท่าที่ได้ยินตอนนี้หนึ่งกุกแต่อาจจะหลิวเฟืองในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้
อืม
นะครับ ของอะไรมันไม่แน่นอนหรอกครับ
อืม
สายป่าร้อยไม่มีอะไรแน่นอน
อืม
นะครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนและความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเอ๊ะ
เออ
ยังไงวะ โอเคครับ ไว้ติดตามว่าคลิปหน้า
bye bye ค่ะทุกคน <laughs> เรา
เราจะลงอะไรเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะลงอะไร
<laughs> ใช่
ช่วยกันตั้งชื่อให้เขาหน่อยนะครับเขายังไม่มีชื่อ
ใช่ อ่ะ โอเคเสียงประมาณนี้นะคะ
โอเค
เสียงเขาคนเดียวเลยนะเนี่ย
โชว์โชว์โชว์ นี่เสียงเต็มของเขา
ก็ทุกคู่แข่งเข้าบ้านไปแล้วไง พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่ไม่ขายจะให้ฟังอะไรมากมาย
มาให้ฟังให้ฟังให้ตั้งชื่อ
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ที่ไม่ขายเพราะว่าพ่อเขาตายแล้วทุกคนเน้นเลยพ่อเขาตาย ก็เลยต้องเก็บไว้
เอาไว้ทำสายครับ
ใช่ เพราะว่าเหลือแค่2ตัวเหลือโอเคตัวนึง แล้วก็เหลือเขาตัวนึง ซึ่งโอเคทับตัวเมียน่าจะยาก เพราะว่าพี่อ้วนคิดว่าตัวโอเคเป็นตัวเมียด้วยแหละ
โอเค เออใช่ผมก็คิดว่าโอเคเป็นตัวเมียนะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคน
ยังไม่รู้
bye bye ค่ะ bye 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 พี่อ้วนปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิปอีกรอบนึง
ปิดของปิดของปิดครับ
<laughs>